เรียนเชิญคณาจารย์ทุกท่านและนักเรียนนักศึกษานะครับโบกมือทักทายพวกเราได้นะครับ
จากกันด้วยเหตุใด
ข้างบนจะเป็นจอ
เก็บความคิดคล้ายกัน
เก็บภาพบรรยากาศต่างๆของพวกเราครับ
เก็บความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ เกิดเจอทุกข์ภัย
ขอมือ พี อาร์ ยู หน่อยลูกครับขอมือ พี อาร์ ยู สวยๆหน่อย
ร้อนใจ เรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหา ไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอมีความกังวลใจ
ขอมือหน่อยเร็ว
ไปในทันใด
ใครโบกมือขอให้คืนนี้ได้ไอโฟน
ไปใกล้ใจ
เจ็ดจ้า
จะ ให้เธอนั้นได้ไป
สวยงามมากครับ
ความสบายใจ โปรดจงรู้ว่ามี อยู่ตรงนี้อีกคน กับชีวิตที่วกวน จะมีผู้คนที่คนที่เป็นมิตรแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา
อ่ะท่อนสุดท้ายแล้วขอมือสวยๆหน่อยลูกเออ
ขอเพียงส่งเสียงมา
คอมพิวเตอร์เยี่ยมมาก
จะไปหา ไปในทันใด
การจัดการสูงๆเลย
ไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอ ไปในทันใด จะส่งไปใกล้ใจถ้าหากเป็นเธอที่ไปให้เธอมีความสบายใจ จิตใจยังร้อนยิ่งดี กับรอยยิ้มที่เธอมีอยากเห็น อยากเห็น หน้าเธอ อยากให้เธอได้ สิ่งดีๆเรื่อยไป
ครับช่วยกันร้องนะครับช่วยกันร้อง เดี๋ยวจะเป็นท่านคณาจารย์ทุกท่านนะครับจะไปร่วมจับไม้จับมือแสดงความยินดีกับพวกเรานะครับ
ทุกภัย จงมั่นใจ ไป
ในค่ำคืนวันนี้นะครับอยากกอดอาจารย์ท่านไหน
ข้างเธอไปดูแล
ครับผม อยากกอดอาจารย์ท่านไหนถ่ายรูปกับอาจารย์ท่าน นะครับฝักมือโบกเรียกได้เลย
ไป
นะครับ ลุกขึ้นยืนได้ลูกลุกขึ้นยืนได้นะครับ เป็นภาพมิตรภาพที่ดีนะครับ ในงานปัจฉิมนิเทศในค่ำคืนวันนี้ของเรานะครับ นะครับ สนุกสนานนะครับ สนุกสนานด้วยกันนะครับ เหลือเรา